วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์รวมกูบาอาจารย์ทุกๆองค์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหาไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจการค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใด อาจมีประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับ Big กแอดนำความเป็นสีมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการวันนี้นำเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับและก็ต้องบอก ว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็นในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับเก็บสะสมบูชาติดตัวบูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดีท่านว่าไว้แค้วคาดปลอดภัยมหานิยมมามากมายอาธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประกาศอีเคล็ดลับ ในการอาธิษฐานให้ตั้งนโมสามจบและอธิษฐานลึกนล,ลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุปรปสังกุณคุณบิดามาดารูบาจารย์และอธิษฐานตามความปรารถนาจะสำเร็จได้แน่นอนลืมนะครับถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับนนทปิตี

นำเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับต้องเก็บเป็นสีลมงคลเลยนะครับรายการทุตไทยไปกับ Big กแอนะครับก็มานำมาให้ชมกันนะครับก็เป็นสิมงครกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท,ท่านด้วยนะครับหรือถ้าหลายท่านนะครับเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมา โทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบะการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ฟังได้เป็นสีมุคลต่อไปนะครับก็บบขอบารมีเหรียญมหานิยมศักดิ์สิทธิ์มา,าคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีแค้วคาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมาปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับและมีพระในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆพิจัดก็จะมานำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการไปอย่างดีนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษน,นะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ